สวัสดีครับคุณบูม
อ้าวสวัสดีครับคุณกัน
วันนี้นะครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับในรายการ
The Wax New ปับปับนะครับ
โอ้โหพบกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ฟังนะครับ ทางคลื่นอะไรนะคุณบูม
โอ้ย คลื่น
คลื่นวิทยุชุมชนบ้านนาสาธิตของเรานี่เองนะครับ อันนี้ก็เป็นคลื่นดังมากนะครับ สุดยอดนะครับ คุณบูมครับ วันนี้เรามีหลายประเด็นมากเลยใช่ไหมครับ ที่มาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ
อ๋อใช่ครับหลายประเด็นมากนะครับ
โอ้โห วันนี้ครับหลายประเด็นมากเลยนะครับ เราก็มาเริ่มที่อันแรกกันเลยไหมครับคุณบูม
อ๋อครับ
โอ้ยข่าวข่าวตอนนี้กำลังดังมากนะครับ ใครยังไม่ได้ไปกดก็ต้องรีบไปกดนะครับ อันแรกตอนแรกก็คือตอนนี้นะครับที่มาแรงก็คือในกลุ่มก่อการร้ายของเรานะครับ ก็มีการตั้งคำถามมาว่า คุณคิดว่าผู้ชายในห้องเราใครนิสัยดีสุดในสายตาคุณนะครับ คุณบูมว่าใครดีสุดในสายตาคุณครับคุณบูม
โอ้โหมันก็เยอะครับ แต่ถ้าน่าจะดีที่สุดก็คงจะเป็นคุณธรรมรัตน์นะครับ
อ๋อ โอ้คุณธรรมรัตน์เหรอครับ เราไปดูในโพสต์ ในคำถามกันเลยนะครับ ในกระทู้นะครับ ก็จริง ๆ นะครับ คุณบูมคุณธรรมรัตน์นี่ได้คะแนนโหวตไปทั้งหมด
แปดนะครับ
โอ้โหแปดคะแนนนะครับ อื้อหือคุณธรรมรัตน์นี่ นิสัยดีจริง ๆ นะครับ คุณบูมคิดยังไงกับคุณธรรมรัตน์ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นเพียงแค่ภายนอกนะครับ
อุ้ยอุ้ยคุณธรรมรัตน์มีภายในด้วยเหรอครับ เป็นยังไงครับ คุณธรรมรัตน์อะ
เมื่อวาน เมื่อวานตอนเย็นเขาแกล้งผมอยู่เลยครับ
ทำไงครับเขาทำอะไรครับ
เขาตุ้ยท้องครับ
อุ้ยอะไรนะครับ ตุยท้อง
<laughs> เขาทำร้ายผมครับ
อ๋อ อ๋อ คุณธรรมรัตน์นี่ก็เป็นบุคคลคนดีอย่างหนึ่งนะครับ ผมที่ได้สัมผัสมานะครับ คนดีมากนะครับ นิสัยดีนะครับ ต่อมาเราลงมาข้างล่างต่อเลยนะครับ อันดับสองนะครับ คุณทัดเล็กใช่ไหมครับคุณบูม
ไม่ใช่ทัดเลยครับทัดน้อยครับ
อ้าว <laughs> อ๋อทัดน้อยครับ คุณทัดน้อยครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอโทษ โห คุณทัดน้อยนะครับ ก็ได้คะแนนไปทั้งหมดสี่คะแนนนะครับ สุดยอดมากครับ ไม่รู้ว่าเขานิสัยดีหรือหน้าตาดีหรือทั้งคู่ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
สาวๆนี่กรี๊ดเขาจริง ๆ เลยใช่ไหมครับคุณบูม
อ๋อใช่เลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากนะครับ คุณทัดน้อย หุย เฮ้ย สนุกเลย
อะไรครับ
<laughs> สนุกสนุก อ่า ต่อไปอันดับสามนะครับ ใครวะ เอาไม่ใช่อะอันดับสามก็คือ คุณหนุ่มนะครับ คุณหนุ่ม The Wax นะครับ ก็ได้คะแนนไปทั้งหมดสามคะแนนนะครับ เราจะไล่ให้แค่นี้นะครับ อันสามอันดับแรกนะครับ คุณหนุ่มก็เป็นคนตรงๆนะครับ นิสัยดีคนหนึ่งใช่ไหมครับคุณบูม
เออก็ใช่นะครับ
อ่า เรามาดูคุณบูมกันนะครับ คุณบูมได้กี่คะแนนครับคุณบูม
อ๋อ ได้สองครับ
มาดูใหม่ครับ ดูใหม่ ดูใหม่ครับ ดูใหม่ ดูใหม่ครับ ดูใหม่
อ่า
คุณบูมกี่คะแนนนะครับคุณบูมอ่ะ
เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ อ้าวหนึ่งแล้วครับมีคนยกเลิกครับ
มีคนยกเลิกอะครับโอ้โหยกเลิกอะไรกระทันหันขนาดนี้คุณบูมโอ้โหคุณบูมได้สองคะแนนนะครับหนึ่งคะแนนนะครับคุณบูมก็เป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งนะครับนิสัยดีแบบมึนๆนะครับก็ฮาดีนะครับตลกดีนะครับ
โอ้ กันเองคนกันเอง
กันเองอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณบูม อ่าแล้วก็จบแล้วนะครับกับข่าวแรกนะครับของเราก็มันมากใช่ไหมครับคุณบูมข่าวนี้
ใช่ครับ โอ้ย
สุดยอดมาก
มันเกิน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเรามาเข้าโฆษณาแรกกันเลยไหมครับคุณบูม
อ๋อเชิญเลยครับ
อยู่แถวออฟฟิศ
ทำอะไรอยู่
ติดธุระ นะเนี่ยไปไหนไม่ได้จริงๆกระดิกไม่ได้เลย
ติดอะไร
ติดเหล็กก็เนี่ย
ติดเด็กเหรอ
เล็กเล็กเล็กไม่ใช่เด็ก
ห้าโมงนั่นเอ๋ไม่ทันเปล่า
ที่ห้าโมงทันมา หกโมงกว่าจะเสร็จ
อ่ะแล้วทุ่มหนึ่งอะ
ทุ่มหนึ่งอยู่โรงพยาบาล เหรอ
ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ย
พี่เข่าพี่อะบังคลื่นอะ
ตกลงติดเด็กใช่ไหมเนี่ย
เล็กไม่ใช่เด็กโหตัวเองอะไร
เรื่องค่ารักษาไม่ต้องห่วงนะ Worry Free กับกรุงเทพประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองของเราอีกแล้วนะครับใช่ไหมครับคุณบูม
อ๋อกลับมาแล้วนะครับ
โอ้กลับมาแล้วนะครับแล้วก็มาข่าวที่สองกันเลยนะครับคุณบูม
อ่าข่าวอะไรครับ
ก็เป็นข่าวของ ต่อยอดจากตอนที่แล้วนะครับการนินทาครับคุณบูมคุณบูมคิดว่าไงครับเอ้ย
โอ้ ย การนินทา ก็ยังไม่ชอบอยู่ดีครับ
ไม่ชอบเลยครับไม่ไม่ไม่มีใครชอบการนินทานะครับ
เออผมไม่ชอบเลย
ครับ หมั่นไส้ไหมครับคุณบูมหมั่นไส้ไหมหมั่นไส้ไหม
โอ้ยสุดๆเลยครับ
เออยังไงนะครับคุณบูมเคยเห็นคนนินทาเขาจะทำท่ายังไงครับคุณบูมอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ก็จะเอามือป้องปากหันไปคุยกับเพื่อนนะครับ
โอ้ย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืมประมาณนี้นะครับ
โอ้ แย่มากนะครับว่าไหมครับ
เนี่ย
โอ้โหเซ็งนะครับเซ็งจริง ก
เครียดเลย
็ อยากจะฝากถึงอะไรไหมครับคุณบูม
อืมไม่ครับเดี๋ยวเขาก็คงรู้ตัวนะครับ
ครับก็อยากให้ยอมรับความจริงใช่ไหมครับคุณบูม
อืมยอมรับซะเถิด
มีอะไรก็คุยกันได้ใช่ไหมครับไม่ใช่มา
ใช่ครับ
ลับหลังโอ้มันสิ่งไม่ดีอะนะคุณบูมนะ
แอบมาคุยนะ อืมใช่ใช่
เปรียบ ได้สำหรับเปรียบก็เปรียบเหมือนยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนะคุณบูมนะ
ครับใช่โห
โอ้ โอ้โอ้
โอ้
แหมอยากจะเปิดโฆษณาอีกสักโฆษณาเลยหมั่นไส้เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวครับยังไม่ถึงช่วงครับ
อ๋อยังไม่ถึงช่วงนะครับเอ๊ะหมั่นไส้หมั่นไส้อ้อ อยากไปฟังเพลงก่อนไหมครับคุณบูมสักนิดนึงไหมไม่หรือไม่เอาไม่
ได้ครับ
อ่ะอ่ะ อกมีเอาไว้หักนะครับรูมสามบาทห้าสิบ
ฉันไม่รู้ได้ยินจากไหนว่าอกหักไม่ยักก็ตาย หรือที่เขา
คุณบูมเคยอกหักไหมครับคุณบูมเนี่ย
ไม่เคยนะครับ
เด้อคุณบูมเป็นคาสโนวาประจำห้องนี่ครับที่เขาบอกมากันนะครับ
เขาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับอย่าถ่อมตัวครับคุณบูมนี่ก็มีดีทั้งหน้าตา
อืม
ทรัพย์สินเงินทอง
โอ้โห
ความรู้เอ่ย โอ้
ป้าด
เยอะมาฟังเพลงกันต่อครับ
เยอะเนอะ
ครับครับ
ว่าชอบเรา ต้องลืมคำว่าเสียใจ ฉันแค่รู้ว่าโลกของฉันยิ่งกว่าอันเดิมๆมากมายที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ ถอยตามคำมันง่ายไป
เอามาร้องพร้อมกันนะครับคุณบูม อกนั้นมีเอาไว้หักใจรันนี่ละว่าเรื่องธรรมดาหัวใจ
โอ้
ดอกกุหลาบมันต้องมี
นะ หรือไม่จริงอ่ะ
อกนั้นมีเอาไว้ มีรัก
ก็ต้องมีทิ้ง ถ้าจะทิ้งก็รักกันก่อนจริงไหม โอ้โอ้พอแล้วครับคุณบูม กลับมาชั่วโมงที่สามกันนะครับ ตอนนี้ก็ฟังเพลงกันมาแล้วนะครับพอแล้วนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว
โอ้ ครับ ใช่ครับ
ต่อไปนะครับคุณบูมเรามาเข้าประเด็นนี้เลยนะครับ ที่กำลัง มีคนโหวตมาเยอะมากนะครับ ก็ที่ถามมาว่า top five สาวสวยน่ารักของเรานะครับ ใครจะเป็นที่
โห
หนึ่งและก็อันดับติดอันดับของเรานะครับ top five ของวิทยุชุมชนบ้านนา
ครับ อืม
มาลาสวรรค์ของเรานะครับ ก็เป็นวิทยุชุมชนที่ได้รับกระแสดีมากนะครับ ก็
ครับ
ขนาดคนที่อยู่ดูไบยังฟังเลยนะครับ
โอ้โหดูไปคุณคุณนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ครับ เราก็มาเข้าไฟล์เลยนะครับตอนนี้ก็ผมอยากจะบอกว่าเป็นคะแนนของ ประเทศจริงๆนะครับ แบบทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่ผมคิดเองนะครับ
ใช่ครับมาจากการบวชทุกคนนะครับ
ครับครับ สำหรับที่ห้านะครับคุณบูมก็เราจะประกาศกันเลยนะครับที่ห้าได้แก่ น้องมิ้นทิพวรรณสีม่วงนะครับ ใช่ไหมครับคุณบูม
โอ้โหใช่ครับคนนี้
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ คนนี้คนน้องมิ้นนี่เสน่ห์แรงมากใช่ไหมครับคุณบูม
โหแรงนะครับ
สุดยอดนะครับ
หล่น
ตอนนี้น้องมิ้นฮิตมากฮอตฮอตฮอตมากเลยนะครับ
ว่า
ต่อไปอันดับที่สี่กันเลยนะครับคุณบูม
ครับ
ที่สี่ได้แก่น้องอัญญาของเรานั่นเองนะครับ ด้วยกระแสความดังและความแรงนะครับ
โอ้
ความสดใสอะไรนะครับ ก็สุดยอดมากนะครับ ต่อไปนะครับอันดับที่สามกันเลยนะครับ
อ๋อสาวคนนี้
คุณบูมใครนะครับ อันดับที่สาม
อันดับที่สาม
น้องโอปอของเรานั่นเองนะครับโอ้โหคนนี้
โอ้ยสาวคนนี้ของเรา
ขวัญใจวีระเดช <laughs> วันนี้นะครับขวัญใจวีระเดชสุดยอดมากนะครับ น่ารักมากนะครับขวัญใจวีระเดชเขาเลยนะครับ
เป็นสาว
ต่อไปอันดับที่สองเลยนะ
สาวโดดเด่นในสไตล์หนึ่งครับ
ครับครับอันดับที่สองนะครับ ได้แก่ใครนะครับคุณบูม
อ๋อคุณแตงกวางเรานี่เองนะครับ
อุ้ยเป็นยังไงบ้างครับ อธิบายอธิบาย
โอ้โหอธิบายไม่ถูกเลยครับ
ครับครับอันดับที่หนึ่งของเรา เราจะเชิญคุณวีระเดชมาพูดครับ สวัสดีครับคุณบูม
อ้าวสวัสดีครับคุณกัน
อ้าวเปิดผิด เปิดผิดครับ
โอ้โหตกใจหมด
<laughs> อ้าวอะไรวะ
กระแตนะครับผม
อ่าเอาใหม่นะครับขอโทษขอโทษครับขอโทษครับเริ่มใหม่นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับคุณบูมพร้อมยังครับคุณบูม
พร้อมแล้วครับเป็นไรครับ
กระแตนะครับผมที่หนึ่งนะครับ
อ่าโอ้ยที่หนึ่งเลยเหรอครับ
เออ ครับผมกระแตก็
เนื่องด้วยจากอะไรเหรอครับ
รูปร่างของเขาอันสุดยอดงดงามเหมือนขนาดนี้ดูสีผิวของผมก็รู้แล้ว
โอ้โห อ๋อครับถึงได้จัดมาที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับคุณวีระเดช
จริงๆครับแหม
อ่า
เป็นบุคคลที่แบบ สุดยอดได้แบบไม่ต้องเรียนเขาก็หาตังค์แบบเดินแบบอะไรได้หมดอะครับ
โอ้โหเดินแบบนี้ที่ไหนเหรอครับวีระเดช
มันมันต้องมันอธิบายยากต้องต้องซื้ออ้อยให้เขากินอะ
อืม
ซื้ออ้อยเนี่ยเขาเป็นแมงกะแท้เหรอ
โอ้ โห เฮ้ย
เราขอไม่พูดแล้วครับเราไม่อยากให้
อ๋อ
อะไร
พอยังครับ
ทำร้ายใครนะครับ
คุณวีระเดชจะหรือแนะนำอะไรไหมครับแนะนำเขาหรืออะไรยังไงไหมครับแบบมีข้อติชมอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ คือคือไม่มีครับไม่มีอะไรให้ติเขาครับแบบ โห
<laughs> ทำไม
แค่เห็นก็ มันอธิบายยากครับอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนดูเอาเองครับอยากให้ทุกคนรู้
อ๋อ ไม่รู้จะอธิบายยังไงใช่ไหมครับคุณวีระเดช
ว่าเขาเป็นยังไง ใช่ครับมันมันเยอะอะครับมันเยอะมากครับครับ
อ๋อ ครับครับ คุณวีระเดชมีแบบสถานที่แนะนำอะไรไหมครับ
น่าจะเป็น Slim Up นะครับ Slim Up Center นะครับ
ทำไมอะครับ
ไปได้ครับ ต้องลดหน่อยนะ
พุงเยอะพุงใหญ่ พุงยื่น พุงป่อง แล้วคุณล่ะมีพุงแบบไหน เพราะเรารู้ดีว่าทุกคนมีปัญหาที่แตกต่าง Slim Up Center จึงออกแบบรูปร่างพร้อมดีไซน์โปรแกรม Treatment Tailor-Made ที่เหมาะสมสำหรับปัญหารูปร่างของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะ
หลายคนคงยังจำภาพผมได้นะผู้ชายที่ตัวอ้วนใหญ่พุงโตนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้ชายตัวใหญ่อ้วน ลงพุงมาเป็น สิบ ปีเลยครับ แล้วก็อายุเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ประกอบกับเริ่มที่จะปล่อยตัวไม่ดูแลตัวเองทำให้น้ำหนักของผมเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสาม กิโลกรัม
คุณบูมเหรอครับน้ำหนักเยอะไหมครับ
อืมห้าสิบแล้วนะครับ
คุณบูมคิดยังไงกับอันดับที่หนึ่งของเราครับมาถามคุณบูมบ้างเลยครับ
โอ้โหก็เป็นเขาเป็นของตายแล้วคนเนี้ยต้องที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
อ๋อมันเป็นของตายตัวเหรอครับหรือไง
อืมใช่ครับ
โอ้ยสุดยอดนะครับ
มันสุดๆแล้ว
ส่วนลง กระแตก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับสำหรับ top five สาว
ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สาวสวยน่ารักของเรานะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่สำหรับทุกคะแนนโหวตนะครับที่ส่งมาทางไหนบ้างนะครับคุณบูมบอกมาเลย
ทางไปรษณีย์ทางบอกกันต่อปากต่อปากนะครับ
ครับ ครับ
ทาง Facebook นะครับ
ครับ
Twitter ไฮไฟ
ครับ
เอ็ม เอส เอ็น
ครับ
บี บี นะครับ
ครับ
อะไรครับ
ทางโทรเลขเราก็รับนะครับ คุณบูม
อ๋อโทรเลขครับลืมไปครับ
ครับ แล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส ด้วยนะครับ ส่งมาที่
อ๋อ
สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง นะครับ ส่งมากันได้เลยนะครับ
อ๋อครับ
ก็นะครับ เราก็ประกาศกันไปแล้วนะครับ คบกับคบกันไปห้าคนแล้วนะครับ ก็เราก็ไม่ได้คิดเองนะครับ
ครับ
เรา
มาจากการโหวตจริงๆนะครับ
จริงๆไหมครับ เรารายการเรายุติธรรมนะครับ คุณบูมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับครับ ต่อไปนะครับ คุณบูมก็ มีอะไรจะคุยไหมครับ ประเด็นอะไรไหมครับ ประเด็นการสอบนะครับ คุณบูมคิดว่าไงบ้างครับ
การอะไรนะครับ
การสอบครับ การสอบที่ใกล้จะถึงมาแล้วนะครับ
สอบอะไร
อ้าว มึงไม่รู้เลยเหรอว่าจะสอบแล้ว
อ๋อ สอบ อ๋อรู้ครับรู้ครับแกล้งพูดนะ
อ๋อ <laughs> ครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนมาเตรียมตัวสอบได้แล้วนะครับ
อ๋อ คุณบูมเตือนคนอื่นเขาแล้วคุณบูมถึงไหนแล้วครับ
เพื่อการคะแนนที่ดี
สอบอ่านอ่านยังครับ
ก็ ก็ได้สองบรรทัดแล้วนะครับ
<laughs> อ๋อครับ คุณบูมมีเคล็ดลับความโง่ เฮ้ย ความฉลาดยังไงบ้างครับ คุณบูม
ก็ พยายามทำความสนิทกับเพื่อนๆให้เพื่อนทำงานให้เอ้ยไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ก็อ่านหนังสือสิครับโอ้โห
อ๋อ อ่านหนังสือเหรอครับ
ก็พูดไปเราต้องอ่านหนังสือตั้งใจนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ อ่านหนังสือไป คุณบูมนี่เริ่มอ่านนี่ประมาณกี่วันแล้วนะครับ ประมาณกี่อาทิตย์หรือยังไงครับ
ก่อนสอบชั่วโมงหนึ่งครับ
<laughs> อ่าสอบชั่วโมงหนึ่งอ๋อ คุณบูมมีของหรือเปล่าครับ
โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ
ยังไงครับ
โอ้โหอย่าเลยนะครับ
บ้านบ้านบ้านคุณบูมพ่อคุณบูมมีอะไรให้ไหมครับ เป็นแบบ ของอะไรเงี้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอครับ
ครับ
เขี้ยวเสือ
มีด้วยเหรอครับ
ไม่ดีครับ
อันเท่าไหร่ครับ
อันโหต้องไปดูของจริงนะครับ
อ๋อ
ถ้าบอกกันในนี้ไม่รู้กันนะครับ
ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ใครอยากรู้ก็มาถามได้นะครับอันเท่าไหร่ครับ
ครับ อันเท่าไหนครับ โอเคนะครับ คุณบูมก็อยากฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ ให้อ่านหนังสือกันได้แล้วนะครับ ก็ เราอาจจะทำคลิปนี้คลิปไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไร้สาระกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณใช่ไหมครับคุณบูม
ทุกกำลังใจนะครับที่คอยโหวตเชียร์นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งคะแนนโหวตมาด้วยนะครับ
ไม่งั้นเราไม่ได้ไปต่อใช่ไหมครับคุณบูม
ครับ
ขอบคุณที่มาฟังพวกเราไร้สาระไปวันๆนะครับ ก็มีอะไรติชม ติอย่างเดียวก็ได้นะครับ ชมก็อยากจะชมก็ชมนะครับ ไม่ชมก็ไม่ต้องชมนะครับ ก็ส่งติเราได้ที่ไหนนะครับคุณบูม
ที่
ข้างล่าง YouTube เลยนะครับ หรือจะติใน
หรือไม่ก็เดินมาบอกเลยก็ได้ครับ
หรือเดินมาบอกหรือโพสต์ในเฟซด่าแม่งเลยก็ได้ครับ ด่าแม่งไปเลยนะครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็ขอบายแล้วนะครับ